ระบบ SellConnect ของเรามีช่องทางให้ร้านค้าสามารถมาขอเพิ่มฟีเจอร์ที่ต้องการได้ ดังนี้ค่ะ เข้ามาที่ระบบ เลือกคลิกที่แถบเมนูฟีเจอร์โหวตด้านล่าง ในหน้านี้จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ร้านค้าอื่นเคยมาขอไว้แล้ว สามารถกดดูฟีเจอร์ที่กดโหวตมากที่สุด ฟีเจอร์ที่ขอมาใหม่ และฟีเจอร์ที่เก่าที่สุดได้ค่ะ ร้านค้าสามารถไปกดเพิ่มโหวตฟีเจอร์ที่ต้องการได้เลย โดยกดที่ปุ่มบวก หรือจะคอมเมนต์ในหัวข้อที่ต้องการได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากอยากจะเพิ่มหัวข้อฟีเจอร์เอง ก็สามารถทำได้ โดยไปที่กล่อง Create Post ด้านขวามือ พิมพ์ title หรือว่าหัวข้อ กรอก detail เข้าไป ถ้าหากมีรูปสามารถแนบรูปได้เลยนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Submit ค่ะ ฟีเจอร์ไหนที่ร้านค้าโหวตมากที่สุด ทางทีมงาน SellConnect จะนำมาพิจารณา และจะเพิ่มฟีเจอร์ที่ร้านค้าต้องการ เข้าไปให้ในระบบอย่างเร็วที่สุดเลยล่ะค่ะ มากดโหวตกันเยอะๆนะคะ